สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาดนตรี-นาฏศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และก็บูรณาการกับวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะคะ ทำไมเราต้องดูแล อุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ มีอายุการใช้งานที่แตกต่างกัน เมื่อใช้งานแล้ว ไม่รู้จักวิธีการเก็บหรือดูแลรักษา ก็จะส่งผลให้เครื่องดนตรี หรือเครื่องมือเหล่านั้นมีอายุการใช้งานที่ไม่นานนะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีนั้น นอกจากจะเรียนรู้วิธีเล่นตามลักษณะของเครื่องดนตรีแล้ว เราควรรู้วิธีการดูแลรักษาให้ถูกต้องด้วยค่ะ เพื่อให้เครื่องดนตรีมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรีกันค่ะ วัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรีก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกัน ได้แก่ ไม้ หนัง โลหะ อื่นๆนะคะ อื่นๆมีอะไรบ้าง เช่น พลาสติก เอ็น หรือลวด เชือกต่างๆ ส่วนต่างๆของสัตว์ เช่น หางม้า งาช้างค่ะ วิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีแต่ละชนิด เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูกันนะคะว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนั้นมีการดูแลรักษาอย่างไรบ้างค่ะ จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะ ประเภทเครื่องดีด เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ให้เด็กๆค่ะ ใช้ผ้าแห้งเช็ด ผ้าแห้งเนี่ยคุณครูขอเน้นว่าต้องเป็นผ้าแห้งที่นุ่มด้วยนะคะ ถ้าเป็นผ้าแห้งที่แข็งก็จะทำให้เครื่องดนตรีนั้นมีรอยขีดข่วนได้ แล้วทำไมถึงใช้ผ้าแห้งเช็ด เพราะว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้นะคะทำจากไม้ ถ้าใช้ผ้าที่ชื้นมาเช็ดเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อรา จะทำให้ส่งกลิ่นได้นะคะ การทำความสะอาดเนี่ยนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หย่อนสายจะเข้ลงเล็กน้อย เพื่อลดความตึงของสาย แล้วก็ใช้ผ้าคลุมไว้เพื่อกันฝุ่น จากนั้นก็เก็บไม้ดีดจะเข้เข้าไว้ในกล่องหรือใส่ถุงให้เรียบร้อยค่ะ ระนาดเอก เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วก็ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ด ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ปลดเชือกร้อยระนาด ลงด้านหนึ่งนะคะ ทางด้านของ หัวโขนเนี่ยจะมี ตะขอเกี่ยวอยู่ ก็ให้ปลดลงมานะคะ เพื่อ วางผืนระนาดบนรางระนาด ไม่ให้เชือกที่ร้อยลูกระนาดนั้นนะคะ มันหย่อนเร็วเกินไป หรือถ้าเชือกเนี่ยค่ะถ่วงน้ำหนักนานๆ ก็อาจจะขาดได้นะคะ จากนั้นก็เก็บไม้ตีระนาดไว้ในรางระนาด และใช้ผ้าคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นค่ะ ซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาด แล้วลดสายซอ ให้หย่อนลงเล็กน้อย เพื่อลดความตึงของสายซอ และเลื่อนหย่องไว้บนกระบอกซอนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ หย่องเนี่ยค่ะ จะอยู่บริเวณหน้าของซอนะคะ ตามที่ คุณครูค่ะ ได้ชี้ลูกศรไว้ให้ดูแล้วนะคะ จากนั้นก็วางคันชักแนบกับคันซอ แล้วก็นำไปใส่ถุง และนำไปเก็บในตู้ให้เรียบร้อยค่ะ กลองแขก เป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาด และหน้ากลองเนี่ยค่ะ จะทำจากหนังสัตว์นะคะ อย่าไปเก็บไว้ในที่ที่มีความอับชื้น หรือโดนน้ำนะคะ เพราะจะทำให้หนังนั้นนะคะ มีความชื้นแล้วก็เน่าเปื่อยได้ แล้วก็ไม่เอาของแหลมคมเนี่ยค่ะ ไปทิ่มลงบนหน้ากลอง จะทำให้หน้ากลองนั้นเสียหายได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือวางให้เป็นระเบียบ แล้วก็ไม่ควรวางกลองเนี่ยค่ะ ไว้ในที่ที่สูง เพราะจะสามารถ ตกลงมา ชำรุดได้ค่ะ กีตาร์ เป็นเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องสายค่ะ เมื่อเด็กๆเล่นกีตาร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาด แล้วก็นำไปใส่กล่องเก็บกีตาร์หรือถุงสำหรับใส่กีตาร์เพื่อป้องกันการกระแทกค่ะ การเกิดรอยขีดข่วนและป้องกันฝุ่น จากนั้นนำไปเก็บไว้ในตู้ให้เรียบร้อยนะคะ ทรัมเป็ต เป็นเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องลมทองเหลืองค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วให้เป่าแรงๆที่กำพวด พร้อมกับถอดกำพวดออกมาเช็ดทำความสะอาด เพราะอาจจะมีน้ำลายค้างอยู่นะคะ เมื่อประกอบกำพวดเข้ากับตัวเครื่องเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าสำลีชุบน้ำยาขัดเงา โลหะเช็ดอีกครั้ง จากนั้นนำใส่กล่องเก็บทรัมเป็ตให้เรียบร้อยก่อน นะคะ เปียโน เป็นเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องลิ่มนิ้วค่ะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดบริเวณตัวเปียโน ส่วนตรงบริเวณคีย์บอร์ดเนี่ยค่ะ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำที่ผสมน้ำสบู่นะคะ หมาดๆเช็ดทำความสะอาด แต่ไม่ควรใช้พวกแอลกอฮอล์ทินเนอร์ หรือน้ำยาเคมีมาเช็ดค่ะ เพราะอาจจะทำให้คีย์บอร์ดนั้นเสียหายได้ จากนั้นก็ใช้ผ้าคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นค่ะ กลองชุด เป็นเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องกระทบค่ะ เมื่อเล่นกลองชุดเสร็จแล้ว ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาด ส่วนที่เป็นโครเมียม ให้ใช้ผ้านุ่ม ชุบน้ำที่ผสมสบู่ บิดหมาดๆนะคะ เช็ดทำความสะอาด เพื่อขจัดคราบต่างๆ สำหรับฉาบค่ะ ให้ใช้ผ้านุ่ม ชุบน้ำยาทำความสะอาดฉาบ เช็ดทำความสะอาด ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาทองเหลืองมาขัด เพราะจะทำให้การทำลายร่องเสียงบนตัวฉาบเนี่ยค่ะสึกหรอได้ จากนั้นให้ใช้ผ้าคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาทั้งเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของการดูแลรักษาเครื่องดนตรีกันค่ะ 1. จะทำให้เครื่องดนตรีมีเสียงที่ไพเราะอยู่เสมอ 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเครื่องดนตรี 3. ทำให้เครื่องดนตรีมีความสวยงามน่าใช้ 4. เครื่องดนตรีมีความพร้อมในการใช้งานอยู่เสมอ เห็นไหมคะ มีประโยชน์อยู่หลายข้อด้วยกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆใช้เครื่องดนตรีอย่างถูกวิธี และก็ดูแลรักษาเครื่องดนตรีอย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะทำให้เรานั้นนะคะ มีเครื่องดนตรีใช้ได้นาน สวยงามเสมอด้วยค่ะ